โอเคขอแยกกาสวัสดีค่ะสิ่งทุกท่านนะอยู่กับช่อง NRONE กับ Forza Horizon 5 ใน part ที่ 50ไปแล้ววะ53ป่ะ <laughs> นั่นแหละหลังจาก part ที่แล้วที่เรารีวิว911 Speed Star และเนื่องจากว่าผมรีวิวต่อเนื่องเลย ผมเลยยังไม่สามารถรีวิวรถ ไอเชี่ยนี้ได้นะฮะ 650S วันนี้ผมจะมารีวิวรถที่ ผมก็สงสัยเหมือนกัน ว่าในเกมว่า ใครมาขุดเจาะแถวนี้เนี่ย <laughs> คือว่าผมก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกัน เพราะว่า มันมีรถคันไหนในเนี้ย ที่มันสามารถแต่ง แบบเกม Burnout ได้อย่างไอเช่นนะไอ Acura เนี่ย RSX เนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก แต่ผมก็ไปดูมาแบบมันก็มีรุ่นอื่นนะ แต่ผมว่าคงเอามารีวิวไม่หมดแน่ๆ ผมเลยแบบ ไม่รู้ว่ามันมีคันไหนอีกไงเลยต้องมาพยายามหาอยู่นี่ไงว่ามันมีรถอะไรบ้างนะ มี RSX เนี่ยแหละ แต่คันนี้ผมแต่งเล่นนะ ผมจะไม่เอามารีวิวนะ ถึงแม้อยากจะเอามาเล่นที่ไหนก็เหอะ <laughs> คันนี้แต่งแบบ แรลลี่ เพราะว่าไปใช้ season event คันนี้มันอะไรนะ Retro Hot Hatch แล้วแม่งเสือกเป็นแรลลี่กูเลยแบบกูแต่งคันนี้ไปเล่นแรลลี่แล้วกันใช่ไหม แล้วก็มีรถอีกหนึ่งคันที่ผมรู้สึกว่า คนที่เล่น Burnout ก็น่าจะคุ้นกันดีนะ ก็คือว่ามีรถคันหนึ่ง แต่มันอยู่ไหนนี่แหละ <laughs> เฟอร์รารี่ฮะ ใครมาขุดจอดแถวบ้านเนี่ยเราเสียงดังก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเพราะว่าน่าจะเข้าแหละ คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นเฟอร์รารี่อะไรวะ360หรือว่า430วะ น่าจะ430ป่ะ ใช่ไหมที่มันแต่งแบบรถปกไอ้รถ teaser คันสีน้ำเงินน่ะหรือว่า360วะ เชี่ยคันไหนวะเนี่ย แล้วมันต่างกันด้วยนะ ว่าคันนี้มันเป็นเรโทร อีกคันหนึ่งมาเป็น modern ผมเลยไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ผมว่าน่าจะ430แหละ มา คันนี้ผมมีในคลังอยู่แล้วด้วย ตอนได้มาเพราะว่าเอาไป ปลดล็อกนะ โอเค challenge วันนี้คือ โอ้โห ไอ้ข้างหลังมาอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันที่ดึงเบาะมั้ง แต่มันก็เปิดหลัง เปิดกระโปรงหลังไม่ได้ โอ้ my god กระโปรงหน้าก็เปิดไม่ได้ถามจริงดิ เอ้ย โอเค เดี๋ยวผมขอดูลายก่อน คันนี้มันจะมีลายอะไรบ้างเอางี้ก่อน ส่วนใหญ่ก็เป็นลายแบบพวกนี้นี่หว่า ใช่ก็จริงเนาะ ไอชิบ <laughs> ว่าแต่ฟังกดผิด คือตอนแรกว่าจะกดไอ้นี่ไง ไอ้อะไรวะ ล็อกเป็นรถคันนี้ แม่ง คือผมไม่แน่ใจไงว่าโทนของสีรถเฟอร์รารี่ที่มันเป็นสีน้ำเงินอะมันเป็นแบบไหน ผมเลยค่อนข้างสงสัยไงว่ามันโทนไหนวะ ถ้าไม่กูหาไม่เจอกูเปลี่ยนคันไอ้ชิบหาย <laughs> กูกะไม่ถูกเหมือนกัน เนี่ยสีอย่างเงี้ยว่าแต่มันอันนี้มันลายโทนเยอะมันมีลายนี้อยู่นี่วะ ใช่ไหม นี่มันก็มีสติกเกอร์ จะลองดูก่อนละกัน เพราะว่าผมว่าจะแต่งรถคันนี้ให้เป็นแบบ burnout อะไรอย่างงี้ ดูว่าจะแต่งแบบร่าง custom ดีวะ ตัว แต่ถ้าที่เลื่อนดูมาใน custom ก็ไม่มีนะ <laughs> มันขึ้นอยู่กับคนทำไว้ไม่คนทำมีหรือเปล่าไอชิบหาย แม่งไม่มีก็ช่างแม่งอะไรอย่างงี้ มีลา Scuderia ด้วย what the fuck ใช่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแฮะ ใช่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  มีแต่แบบ มีอย่างเงี้ย เบลอบูเบลอเฉยสัตว์แม่งนึกถึงเกมเบลอเลยหา โอเค แต่ผมว่าผมจะแต่งคงรายละเอียดคงไม่ครบหรอกเพราะว่าล้อแม่งคือแบบ what the fuck มาก แม่งเลย เดือจะเชื่อ โอเคผมว่าน่าแต่งกันประมาณนี้แหละ ทีนี้เราก็มาอัปเกรด จริงๆไม่ต้องแต่งเลยพวกนี้ก็ได้มั้งเออว่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจไง แม่งเสียงลัมโบเลยชิบหาย แน่นอนเอ้ย จะปล่อยมันขับหลังดิโอเค โอ้เป็น ไอ้นี่ด้วย supercharge เป็นตัว Charger ใส่ไปแล้วกัน เพื่อเสียงอันหล่อเท่ ปึ๊บปึ๊บ โอเค challenge วันนี้น่าจะปวดหัวพอสมควรหรือว่ากูจะไม่ใส่ละหรือว่ากูจะไม่เปลี่ยนล้อไม่เปลี่ยนล้อดีกว่า <laughs> แอบคิดหนักทีนี้ว่าทำไงดีไม่เปลี่ยนล้อแล้วกันขนาดกูไม่เปลี่ยนด้วยเอาดิ คนจริง เดี๋ยวจะเชื่อ เอาว่า เออเอาเว้ย ไอ้ที่เงียบไม่ใช่นะ ฟังเสียงเครื่องอยู่ ก็โอเคแหละแต่คันนี้มันใส่ได้แต่ดิฟนี่วะใส่ดิฟไปเลยกัน โอเค แต่มันมีตาเฟอร์รารี่ได้ไงประเด็นอ่ะว่ะ เดี๋ยวจะเชื่อโอเคไม่ใส่แล้วกัน เชื่อแต่ประเด็นคือมันมีตาเฟอร์รารี่ได้ไงคงไม่เป็นไรหรอก <laughs> คงไม่เป็นไรหรอก มั้งนะ รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดมันจะมีรถหลายคันอยู่แล้วมั้งที่ผมพอรู้นะหรือมันต้องสีแบบนี้วะ ไม่แน่ใจวะ ว่ะใช่กูไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อ ว่ะหรือว่าเปลี่ยนสีเองวะ โอเคผมกลับมาแล้ว มี RCN ตามเคย <laughs> ผมว่านะ คือเนื่องจากเราไม่ค่อยรู้เรื่องสีของมันเท่าไหร่ก็ ก็พูดยากอะ แต่พูดตรงๆเลยว่า ผมว่าสีนี้อะ เรื่องนี้วะอันนี้ดิมันดูเข้มๆนะ เออใช่ใช่ใช่อันนี้ แล้วล้อมันสีอะไรวะ ล้อมันต้องดำปะวะ เออล้อดำแล้วกันอันนี้ส่วนตัว <laughs> อันนั้นมันดูแบบมันดูฟ้าไปหน่อยอ่ะเออมันต้องอย่างนี้ดิ เออ นะ ไปเลยแล้วกัน <laughs> เหนื่อยวะ แค่คิดกูเหนื่อยแล้วอ่ะไม่เลยถ้ากูไปได้ล่าหาทุกคันกูเตกแน่นอน โอเค แน่นอนฮะเราจะทดสอบสองแบบ เหมือนเดิมก็เหมือนรีวิวรถปกตินั่นแหละแต่เพิ่มเติมคือว่า จะแต่งลายแบบ burnout เฉยๆอะไรอย่างงี้ โอ้ my โอ้โหโอ้โห โอ้โหกูไปไหนเนี่ย ไฮ เอ๋ นี่มันแรลลี่เนี่ยหว่า โอ้จะว่าไปมันก็แรงดีเหมือนกันนะ หรือเปล่าวะ เมื่อกี้นี่ชนแบบตู้เลยนะ เดี๋ยวจะเชื่อเดี๋ยวมาวันนึง ว่าเรามาเล่นตรงนี้ดีกว่าฮะ สตรีทอีสตาร์คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มา เอารถ Burnout ที่แต่งยังไงก็ไม่ค่อยจะเหมือนเท่าไหร่ <laughs> จริงๆนะกูคิดเองหรือเปล่าว่ากูแต่งยังไงมันไม่เหมือนวะไม่เหมือนใช่ไหม มันเหมือนไหมวะ ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้จะทำไงมันเหมือนไงเพราะไม่ค่อยรู้อ่ะ แต่จริงๆมีหลายคันอยู่นะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นอ่ะ มันจะเป็นแบบร่าง custom หรือบางคันก็จะเป็นพาราไดซ์ในภาพพาราไดซ์ก็มีนะ Let's go แต่ผมจะเอารถที่แบบว่าน่าจดจำมาดีกว่า แม่งมาอย่างกับนี่เลยชิบหาย เหลือจะเชื่อ โอ้ย แหกสี่ล้อเลยอ่ะ ไปแล้วจังหวะนี้ โอ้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 โหโอ้โห แหกแบบนี้ไม่น่าให้อภัย <laughs> แม่งเดี๋ยวจะเชื่อ สติดีอย่างนึงคือแม่งรัดได้ กูรัดอย่างนี้เลยแล้วกัน โอ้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 ไม่ ขออภัย ขออภัยที่ต้องชน <laughs> มันจำเป็นจริงๆ เอ้ย ไป เว้ยเหี้ยแหก เจ๊แค่แม่งเรียบร้อย เสยขอบต้นไม้ แม่งเกือบแล้ว เกือบหงายท้องแล้วแม่งเอ้ย เออไป โอ้ยหลบไป เอาว่ะจังหวะนี้ทำไงดีนะตอนนี้ตามมาสแตง เชลบี้ GT 500ยังไงอะเขาจะทำไงเขาจะแซงได้หรือไม่ยังแซงได้แล้วอ่าฮะต่อไปข้างหน้าก็เป็น Taycan เทอร์โบ ขณะนี้โดยเชลบี้จี้ตูด แล้วไม่ก็จะลื่นสะบัดเป็นดอก เอาวะ ขณะนี้เป็นการไล่ล่าที่อย่างแบบเดือดพลาดเฮ้ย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 ต้นไม้ต้นไม้เฮ้ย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 ชิป โอ้โหโอ้โหแหกกระจาย ชิปหาย กูไม่รีไวด้วย ไม่รีไวด้วย ไม่เงย เหลือจะเชื่อ เอาวะ ตามปอร์เช่กับมาสแตงมา จังหวะนี้เขาจะทำไงฮะเขาจะแซงเขาได้หรือไม่ จังหวะนี้ยังไงฮะโอ้แซงได้แต่ <laughs> แซงได้แต่เหกดีรอยเหี้ยอะไม่เงย แซงได้นะ แต่กลับถนนทันหรือเปล่าไม่รู้ แม่งเอ้ย เออแต่อันนี้ได้ละ และแซงมาแซงได้ด้วย เออ ถึงเวลาใช้คานแล้วจะ คือมึงมาวางทำ หอกอะไรเนี่ยฮะ โอ้โหเสียจังหวะนิดหนึ่ง เกมมันเริ่มบักอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้โห กูเบรกไปไกลเลยทีเดียว ไกลเกินไป ผมว่ารีไวเถอะ น่าจะเบรกมาแบบเดือดๆไปหน่อย อารมณ์ประมาณนั้นมากกว่า โอเค ไอเชียมาสแตงยังเบรกดีกว่ามั้งเนี่ยแม่งเอ้ย หรือเปล่าวะหรือเบรกแย่กว่าไม่รู้ ไอไทคอนไอ้ที่หายแล้วกูลงสะพานทำไมเนี่ยพี่เดี๋ยวนะอ้อให้ตายเถอะเกมบั๊กได้เหรอ รอกูซื้อ SSD ให้ได้ก็เถอะชิบหายกูจะรู้อ่ะ โดนกูไอ้ เป็ด แซงไม่ได้ แซงไม่ได้ค่ะ ไม่เงย เหลือจะเชื่อ โอเค มาดู challenge อัปเกรดต่อ มาดูซิว่า ไอ้รถคันนี้ preset ดีๆ มันมีไหมว่ามีแหละ โอ้โห เดี๋ยวนะ A800 ก็มี S1 ส่วนใหญ่จะเป็น S1 S2 อันนี้มัน speed แต่อันนี้มันใส่ยาง drag ด้วยเหลือจะเชื่อ <laughs> เหลือจะเชื่อคือไม่ใส่ยาง drag ส่วนใหญ่ที่เป็น A นี่มีล้อ drag อันนี้มันอ๋ออันนี้มันในนี่นี่หว่า season เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อถ้าเก่ารถคันนี้ก็มีแบบ season event บ้างอะอะไรอย่างเงี้ยนะ S1 grid RW AWD tag ผมว่านะ ไป S1 กำลังโอเค นี่แล้วกัน มันใส่ยาง slick ด้วยไงเนี่ย grid เออว่ะ นี่มัน S1 ด้วยว่าแล้วมันต้องมี part spoiler บาบาบาแน่นอน1,000,000%ผมมั่นใจ ได้1,000,000%เว้ย แน่ๆ <laughs> กูกะไว้แล้วเชียว เอางี้นะ challenge นี้ก็ street เหมือนเดิม <laughs> ไอห่าพูดสมั่นใจเหมือนเดิม street เหมือนเดิม ชิด ไม่ใช่อย่างงี้สิพี่ อ่าฮะ ไป let's go อีกหนึ่ง challenge นะฮะ แล้วก็ จะได้ไปทำอย่างอื่นสักที เหลือจะเชื่อ บอกจะคำเดียวว่าตอนนี้ คิดอะไรไม่ออก จริง สมองคือแบบว่า อุดตามไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เลย มาดูจะพูดยังไงละ Let's go มี Mustang Drift มี Viper มี Porsche BCLK อยู่ข้างหลัง รอบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถจีนแฮะ จีไม่จีไม่รู้ แต่ใครหลุดกันเกลื่อนเลยนี่หว่า <laughs> โอ้ไม่หลุดกันเกลื่อนเลยเหลือแต่โควิด โควิดอย่างนั้นเหรอ จะอ้าว fucking shit แม่งเหลือ checkpoint เหลือจะเชื่อ ผมไม่รู้นะว่าซีซั่นหน้า มันจะเป็นรถอะไรนะ เพราะว่าก็ต้องรอไง และหลายคนก็เขาก็บอกเหมือนกันว่า เหมือนว่าจะมี DLC ใหม่ ก็คือนี่เขาบอกอาจจะเป็นยังไงอะDLC แมปใหม่เลยอะไรอย่างงี้ ซึ่งก็แบบ มันมีความเป็นไปได้นะ เพราะปกติเกมนี้ก็ปล่อยมาจะปีหนึ่งแล้วนี่หว่า จะว่าไปตั้งแต่เดือนพฤศจิเกมมาพฤศจิไง เกมมันมีแต่อัปเดตรถใหม่มาอะไรเงี้ย มันยังไม่มีDLC ใหม่ หรือเป็น DLC แบบรถใหม่ยกเซตอะไรอย่างงี้ ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะ มันมีแต่ season event เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ มันมี season event แล้วก็มีรถพวก car part ทั้งหลาย มันเลยแบบ ว่ะ อาจจะว่า อาจจะต้องรอว่ะ อาจจะต้องรอ เพราะเราก็ยังมั่นใจอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะแต่รถคันนี้แม่งคุมดีนะเนี่ย ที่เส้นเนี้ยคุมดีจริง พอกูชมปุ๊บไม่แหกทุกรอบเลยแต่รู้อ่ะ โอเค ขับตรงไปอย่างไม่หยุดยั้ง ข้างหน้าเหมือน แมปน่าจะบั๊กใช่ไหมเนี่ย ภายใน โอ้ ภายในแบบเสียงนี่หวานจริงๆ ชนแม่งเลย คนจริง โอ้โห เหมาอีกแล้วครับท่าน เรียบร้อย easy to easy เฮ้ย preset ดีแม่งขับง่ายไปเลยนะจะว่าไป โอเค ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ <laughs> คิดอะไรไม่ออกแล้ว ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ หวังว่าอาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่อาทิตย์หน้าสิ คลิปหน้าคงจะได้รีวิวไอ้ 650S สักทีนะ ก็จริงๆมันก็ไม่รู้จักภาค4แหละ ก็คงไม่อะไรมากหรอกมั้ง น่าจะแบบเดิมๆ โอเคก็เอาไว้แค่นี้ไว้เจอกันจ้า part หน้าไปแหละ